สวัสดีตอนเช้าวันหยุดครับเช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 25 ตุลาคม 2563 นะครับก็อยู่กับผมเช่นเคยครับเกษตรวันหยุดภานุ ภารกิจวันนี้ก็จะพามาเพาะ แหนแดงนะครับเพื่อที่จะให้เป็นอาหาร หอยเชอรี่ของเราหรือว่า อาหารปลานะครับ เป็น อาหารที่ต้นทุนต่ำนะครับที่เราสามารถผลิตเองได้นะครับเพาะเลี้ยงเองวันนี้ก็จะมาพาเพาะเลี้ยงแบบง่ายๆนะครับ แหนแดงก็ถือว่าเป็นพืชมหัศจรรย์นะครับพืชมหัศจรรย์มี คุณประโยชน์เยอะมากนะครับ สามารถดึงไนโตรเจนในอากาศ ลงมาทำให้น้ำไม่เน่าเสียนะครับแล้วก็ ยังมีโปรตีนมี สารอาหารนะครับทำให้ ปลาเราโตไวหรือว่าสัตว์น้ำหรือว่า พวกไก่อะไรก็กินได้หมดนะครับ วันนี้ก็จะมา พาเพาะไว้นะครับเพื่อที่จะได้ขยายพันธุ์ ใช้ในสวนของเรานะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุนอาหารในการเลี้ยงสัตว์นะครับ ภานุก็ใช้แหนแดงนะครับ ในการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับเชอรี่ ไร่นำโชคอุดรธานีของเราก็จะ กินแหนแดงเป็นหลักนะครับ ซึ่งเราไม่ต้อง มาพะวงในการให้อาหารแต่ละมื้อนะครับเราปล่อยแหนแดงทิ้งไว้นะครับเวลา หอยเขาหิวเขาก็จะกินไปเรื่อยๆนะครับ แหนแดงเราก็มีอยู่หลายสายพันธุ์นะครับ ก็มี สายพันธุ์ที่จะเพาะวันนี้เป็นไมโครฟินด้านะครับหรือว่าเป็น สายพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตร เขาพัฒนาสายพันธุ์มาใหม่นะครับ แล้วก็ยังมีสายพันธุ์พื้นบ้านนะครับพื้นบ้านก็เลี้ยงอยู่นะครับ วันนี้ก็เลยได้ สายพันธุ์ ที่พัฒนาปรับปรุงใหม่มานะครับ ใบหนาขึ้นนะครับแล้วก็ สามารถตรึงไนโตรเจน ได้เยอะนะครับ มีสาลาย ในตัวด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมาเพาะแบบง่ายๆนะครับเตรียมน้ำนะครับ วัสดุเพาะเราก็จะมีอะไรบ้างนะครับ เตรียมวัสดุเพาะก็จะมี น้ำขี้หมูนะครับ น้ำหมัก เราใช้เป็น ขี้หมูนะครับแล้วก็จะมีดินปลูกนะครับ ดินปลูกใช้ประมาณ2ถุงนะครับพื้นที่ตรงนี้ เมตร50คูณ3 เมตร 50นะครับ ก็จะ เพาะแหนแดง ครับการเพาะแหนแดงแบบง่ายๆนะครับเราก็เตรียมน้ำ สูงประมาณ 20 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขวดหนึ่งนะครับ ใส่ ขี้หมูหมัก 2 กิโลนะครับ ดินปลูก 3 กิโลนะครับแล้วก็ผสม ทิ้งไว้นะครับ ต่อไปก็เป็นการปล่อยแหนแดงนะครับ แหนแดงเราก็จะใช้ มาขยายพันธุ์ต่อประมาณ 2 ขีดนะครับ 2 ขีด บ่อนี้ก็จะกว้างประมาณเมตร50คูณ3 เมตร 50นะครับ ก็จะปล่อยแหนแดงลงแบบง่ายๆเลยนะครับ อันนี้เป็นแหนแดงนะครับ แหนแดง เราก็จะปล่อย ทิ้งไว้นะครับให้เขา ขยายตัวไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมาติดตามดูอีกทีนึงนะครับว่า <laughs> จะขยายเต็มบ่อ ภายในกี่วันนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็พามา เพาะ แหนแดงนะครับ ไว้ ใช้เป็นอาหารหอยเชอรี่ ครับอาหารหอยเชอรี่อาหารปลานะครับ ซึ่งเป็นอาหารลดต้นทุนต่ำ หรือว่าสามารถทำปุ๋ยได้นะครับปุ๋ยพืชสด เดี๋ยวเพาะแหนแดงต่อก่อนนะครับ แล้วค่อยมารอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า แหนแดงเรา จะ เต็มบ่อภายในกี่วันนะครับ รอติดตามชมตอนต่อไปนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ